มาแล้วมาแล้วนะครับ เลขเด็ดฝนพารวยมาแล้วเด้อนะครับ เลขเด็ดฝนพารวยมาแล้ว โค้งนี้ไม่มีพลาดนะครับ ชุดอำลาความจนเด้อเลขเด็ดฝนพารวยชุดอำลาความจนฝนพารวยฟันธงเน้นๆเลยนะครับผู้ใดเข้ามารับชมคลิปนี้เข้ามารับฟังคลิปนี้นะครับก็สิได้มีโชคมีลาภนำกันนะครับ ตัวเลขนะครับงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับตัวเลขเด่นนะครับเด่นห้าเม็ดเดียวนะครับตัวเลขเด่นนะครับเด่นห้าเม็ดเดียวเลยนะครับเอาไปรูดเอาไปวิ่งได้เลยนะครับห้าเม็ดเดียวนะครับตัวเลขจับคู่สามตัวนะครับเจ็ดสามห้านะครับตัวเลขสองตัวนะครับ ห้าหกห้าแปดห้าเก้านะครับเจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดเก้าเด้อนะครับรวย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 นำกันทุกผู้ทุกคนนะครับรวยรวยรวยนะครับชุดอำลาความจนนะครับชุดปลดหนี้ของฝนพารวยนะครับก็หวังว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับก็ขอให้มีโชคมีลาภนำกันทุกผู้ทุกคนนะครับ รวยรวยรวยนะครับ